ได้
まもなく花水坂です。お出口は左側です。
สถานีเล็กๆนะครับ ให้อะไรครับชนบทญี่ปุ่นนะครับ เมือง unseen <laughs> unseen แบบ unseen จริงๆ ไม่รู้มาถูกหรือเปล่า はい、はい、はい、ありがとうございます。はい。
อืม
ของป้าป๋านะครับ อร่อยมาก น่าจะอร่อย ありがとうございます。
อ่า
ว้าวซากุระนะครับซากุระ
ซากุระ
ซากุระมังไค
สวยมากเลย
สวยมากเลย สวยนะ สวยมากๆเลยครับซากุระสวยเต็มๆครับ
あれじゃない、帰る前に。
มังไคเดสมาวันแรกนะครับ มาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้
อ๋อเขาเป็นผู้สูงอายุเขาพามา
ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราอยู่เมืองอะไรด้วย รู้แต่ว่าอยู่ในฟุกุชิมะสวยมากๆครับ
อุ้ยพ่อ
อืม
สวยมากเลย
ใช่ ใช่ สวยมากนะครับ คุณจิราชยาขนาด ง่วงๆนะครับ หายง่วงเลย อันนี้ เป็น
มีแต่ชมรมผู้สูงอายุเลยจุ
เออ รุ่นเดียวกัน <laughs> สวยมากๆครับ ฮะ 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 มาซื้อ สวยมากๆครับ กลมกลืนไปเลยนะครับ คุณจิรชยา กลมกลืนไปเลย สวยมากๆครับ
พ่อถ่ายแม่กับต้นนี้มาแม่ชอบ
คาวาอี้เดี๋ยว สุดยอดเลย อันนี้นะครับ สวยงามมากครับ อะไรประมาณนี้
ชิลลิ่งกัน
สวยงามมากนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อสวนอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ มาแบบมั่วๆเหมือนกัน สวยมากครับ ภาษาวัยรุ่นต้องบอกอะไรนะแม่ สวยจกตาใช่ไหม <laughs> ป้าแม่ทางนี้ ทางนี้ครับ โอ้คุณจิรชยา ถ่ายเพียบเลยนะครับ
สวยมาก
สวยมากๆ น่าจะเป็นดอก ดอกอะไร ดอกท้อ พีช
แม่รู้ว่าดอกซากุระ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่ซากุระตรงนี้ครับ ตรงนี้คือซากุระนะครับ ซากุระก็คือ มันจะเป็น มันจะมีก้าน แต่ว่าพวกนี้ อันนี้มันจะ มันจะ เนี่ย มันจะไม่มี มันจะไม่มีก้านใบอะมันไม่ ไม่มีก้านดอก ไม่ใช่ซากุระ สวยมากๆนะครับ เป็นช่วงที่ฟู ฟูบลูมพอดี ไม่ได้แต่งสีนะครับ สีธรรมชาติ ข้างหลังเป็นเทือกเขาซาโอนะฮะ ของฟุกุชิมะ อันนี้ อันนี้อยู่ในจังหวัดฟุกุชิมะนะครับ
อุ้ยนี่มันผสมพันธุ์กันพ่อ นี่มันผสมพันธุ์กัน
ครับ
สวยเนาะนี่เห็นไหม
ผม สวยมากเลยครับ ตรงนี้ก็คุณจิรชยา recommend นะครับ
สวย
สวยครับ
มันอันนี้สีขาว
ครับ
สีชมพ
สีชมพู
ู
อันนี้ก็มี มี
เนี่ยอันนี้ก็ผสม
มีซ้อนด้วย ใช่ ตามคุณจิรชยาไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย ตรงนี้พิง พิงคู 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 ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าพิงคู
อ๋อ พ่อเรามาถ่ายแบบ
กำลังร่วงนะครับ
สวยเนาะ
อืม
ดูฟ้า
สุดยอดเลยครับ เหมือนอยู่ใน เหมือนอยู่ในหนังจีนเนาะ <laughs> เหมือนอยู่ในหนังจีนเลยครับ อันนี้คุณจิรชยากำลังเพลิดเพลินนะครับ
ขาวบริสุทธิ์
ขาวบริสุทธิ์ น่าจะเป็นดอกท้อแล้วแม่ สวนดอกท้อนะครับ นี่นะครับ สวนซากุระ ที่เรามาดูกันนะครับ มังไข่เต็มที่ สวยงาม อารามตา ตอนนี้ถึงพีคแล้วนะครับ พรุ่งอีกสองวันน่าจะร่วงแล้วนะครับ นี่ซากุระปลิว อันนี้นะครับ สถานีรถไฟที่เรามาดูซากุระ ไม่รู้ว่าชื่อสถานีอะไรนะนี่นะครับ มีเครื่องจำหน่ายตั๋ว เป็นรถไฟท้องถิ่นนะครับดำเนินการโดยรถไฟท้องถิ่นของฟุกุชิมะครับ รถไฟท้องถิ่น มีรูปบันนี่ด้วยนะครับ
次は仁王寺前、仁王寺前です。福島。